มีการการขยะ ค่ะ ในส่วนของคณะทำงานชุดที่หนึ่งนะคะ ยี่สิบหกจุดเก้าห้า ล้านตันอันนี้เมื่อปีหกหก ยี่สิบกว่าล้านตันเนี่ย มันเท่ากับ ตึกใบหยกกี่แท่ง เยอะไปค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบตึกเยอะไหมคะ และคิดดูว่าขยะมันไปอยู่ไหนบ้าง ปุ๋ยหมักรีไซเคิลเลี้ยงสัตว์นะคะเขาให้หลักการมาแค่ สาม อาร์ พอสำหรับคนในชุมชนในครัวเรือนเนี่ยถ้าเราทำได้แค่ สาม อาร์ เนี่ย เราก็ช่วยโลกได้เยอะเลยนะคะใช้น้อยใช้ซ้ำนำกลับมาใช้ใหม่เคยได้ยินไหมคะการนี้เป็นหลักการสำคัญเลยนะคะนั่นก็คือการลดปริมาณการใช้โดยเท่าที่จำเป็นนะคะชอตัวที่สองก็คือการใช้ซ้ำนะคะการแปรรูปต่างๆนะคะ ใช้ การแยกขยะโดยใช้หลัก สาม อาร์ ให้ตัวเองค่ะ